สวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้เราไลฟ์กันแบบจุกๆพี่เมย์ค่ะรบกวนแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆชาว
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ของโรงพยาบาลรู้จักหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ นี่ชื่อพี่เมย์นะคะอ่ามาจากหาดใหญ่ค่ะ ทำคาบาเร่โชว์นะคะ ได้มาดูดเหนียงกับคุณหมอ คุณหมอเลยคะ
คุณหมอที่โรงพยาบาลนี้แหละใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ จำชื่อไม่ได้คุณหมอโอ๊กไหม
อ่าคุณหมอเอิร์ธ
เออคุณหมอเอิร์ธค่ะจำชื่อไม่ได้
เออ ค่ะ
เออแกแกโอเคนะคะ เลิศค่ะ
แล้วชอบไหม
เออ ชอบค่ะ
ทำมากี่เดือนแล้วคะเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะว่าชอบแล้วทำไมไม่มีรูปมาเปรียบเทียบ before after คืออยากจะบอกว่าเพิ่งเจอกันเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ
ตรงโถงตรงนี้เลยก็เลยพี่เมย์อยากจะบอกว่า ขอรีวิวให้หน่อยอ่ะ
อืม
คุณพี่เมย์บอกว่าจะขอรีวิวให้ขออนุญาตถ่ายหน่อยเราก็เลยมานั่งเมาท์มอยกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เมาท์ได้เลยค่ะ
ได้เลยก็ ก็นั่นแหละก็ จะมาว่าเออว่าคลินิกเนี่ยเลิศมากจากเมื่อก่อนเห็นว่าเป็นคลินิกเล็กๆกลายเป็นใหญ่แบบว่าขึ้นมาก็เออหรูหรา แบบว่าเหมือนโรงแรมห้าดาวเลยมากเลยในการต้อนรับก็ดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็ในการเข้าห้องแบบว่าก็ห้องผ่าตัดอะไรก็ปลอดเชื้อห้องเลิศมากอะค่ะห้องน้องห้องน้ำอะไรโอเคสะอาดสะอ้านมากเลย
อ่าเราได้ฟังแต่คำชมเนาะอยากจะขอคำแนะนำหรือว่ามีอะไรติชมให้ทางโรงพยาบาลเกิดการปรับปรุงแก้ไขไหม
อืม ไม่มีอะไรเลยค่ะ
จริงเหรอคะอ๋อต้องขอบคุณมากมากเลยอ่ะ
จริงค่ะ อืม
งั้น
ไม่หวาวหายหมดเลยโอเคหมดเลยแล้วก็เนี่ยเพิ่งเจอกับคุณหมอลูกหนูเป็นๆเลยสวยและน่ารักมากเออแบบว่า
ขอบคุณค่ะจริงๆอยาก
ดูน่ารักมากก็จะเจอหลายรอบเคยพูดกับคุณหมอโอ๊คก็เออไม่ได้เจอเลยอะไรแบบเนี้ยอืม
อ่ะ
นั่นแหละนี่นี่พี่เมย์ก็ทำมาประมาณได้สี่ห้าเดือนแล้วแหละแต่ว่าไม่มีเวลาจะมาทำอย่างนี้ไงเขาเรียกอะไรคะคุณหมอ
นวดกระชับ
นวดกระชับเออก็ไม่ได้มาวันนี้มีโอกาสก็เลยได้มาก็เลยมาเจอคุณหมอลูกหมูคนสวยอะค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าดีใจมากๆเลยนะคะที่แบบว่าลูกค้าของหมอเจอหมอแล้วก็ทักทายกันเนาะที่แบบ
เออ ใช่ ใช่
ยอมทักหมอคือลูกค้าบางท่านอ่ะพี่เมย์จะบอกว่าอุ้ยไม่กล้าเข้าไปทักคุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ต้องทักเลยก็อยากเจอต้องทักเลยนี่ติดตามมาแต่ตั้งคลินิกตั้งแต่สาทรแล้วจริง
จนตอนนี้เป็นโรงพยาบาลแล้วเนาะ
ใช่โรงพยาบาลแบบว่าใหญ่มากหรูหรามากแบบว่าเหมือนโรงแรมเลยอุ้ยมีเป็นโดยลงใดเรื่อง
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
เออแบบว่าว้าวหายมากเลยค่ะดูสิโอ้ยเลิศ
อ่ะ อ่ะอันอันนี้เราบรรยายถึงโรงพยาบาลของเราแล้วขออนุญาตให้รีวิวผลลัพธ์แบบจึ้งๆหรือหน้าเชิดเชิดที่ตอนไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้ฟังหน่อยว่าตอนแรกเรามีปัญหาอะไรคะ
อ๋อเป็นเหนียงค่ะเป็น
สองชั้นเลยเหรอ
ใช่สองชั้นตรงนี้แหละตรงนี้แหละแล้วก็ก็เลยมา
อ่า
ก็เลยเอ้ย ก็เลยมาปรึกษาก็เลยทักมาก็เลยมาเออมาดูดที่นี่ก็เลยมาเลยก็มากรุงเทพเลยก็แล้วช่วงนั้นก็เป็นจะเป็นโปรนะคะเออเป็นโปรสี่เก้าเก้ามังดูดเหนียงแล้วก็มีค่าตรวจเลือดพันหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ถูกต้องค่ะ
เพื่อความปลอดภัยก่อนที่จะทำการดูดไขมัน
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็บริการดีก็เลิศอืมแล้วคุณหมอโอก็แบบว่าดูดแบบเต็มที่มากเลยกับแบบทำแบบเลิศมากเลยอ่ะ
เออ ชอบเนาะอ่ะก็จริงๆไม่ได้อยากจะรบกวนเวลานานนะขอเวลาแค่สองนาทีเกินหรือยังสองนาทีเกินหรือยังคะ
เออชอบอืม ใช่จะขอพูดอะไรหน่อยคะถ้า
<laughs> อ่า
ใครอยากจะมาทำศัลยกรรมนะคะดูดไขมันดูดเหนียงดูดหน้าท้องต้นแขนหรือว่าอะไรค่ะให้มาทำกับคุณหมอลูกหนูนะคะอันนี้คลินิกอะไรคะภาษาอังกฤษ
โรงพยาบาล KMB hospital ค่ะ
โรงพยาบาล เออะไรนะ
เค เอ็ม
K เค
บ
เอ็ม บี Hospital ค่ะ
อ่า
ว้าวไฮนะคะ
<laughs> เมาหายนะคะอุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะใครที่อยากจะดูแลรูปร่างหรือว่าดูแล่ดูแลหน้าที่เกี่ยวกับไขมันหรือหุ่นเนาะที่ไม่มั่นใจนะคะก็ยังไงแวะเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ
ใช ใช่ เป๊ะจริงค่ะอะไรจริงอืมคลินิกโอเคมากเลยที่แบบว่าโรงพยาบาลแบบว่าทำเลิศมากปลอดค่าชงค่าเชื้ออะไรโอเคมากเลยค่ะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากทำไขมันกับดูดอะไรไหมคุณหมอลูกหนูมีอะไรไหมมีทำอะไรอย่างอื่นไหมคะ
อ่าที่โรง อ่า อ่ะ อันนี้ชงอันนี้ชงอ่ะอันนี้พี่เมย์ชงนะคะนอกจากโรงพยาบาลเคบีของเราเน้นในเรื่องของการดูแลรูปร่างลดน้ำหนักดูดไขมันแล้วยังมีในเรื่องของการดูแลรูปหน้าปรับรูปหน้านะคะแล้วก็มี
ผิวพรรณอ๋อแล้วผิวพรรณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีเรื่องเลเซอร์ผิวพรรณแล้วก็คุณหมอศัลยกรรมพลาสติกก็มีนะคะ
อ๋อ
ยกคิ้ว ทำตายกหางตาสำหรับคุณแม่ที่คิ้วตกหนังตาตกหรือจะเป็นน้องๆวัยรุ่นที่อยากจะมีตาสองชั้นนะคะพวกศัลยกรรมเราก็มีทำแต่ว่า
เสริมจมูกมีไหมคะ
เสริมจมูกมีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ครบ
อ่าเป็นคุณหมอพลาสติกโดยตรง
อ๋อ
ค่ะ plastic surgeon เลย
โอเคค่ะถ้ายังไงขอให้เพื่อนๆมาทำด้วยนะคะ
นะคะ อ่า อ่าโอเคค่ะยังไงวันนี้ก็รบกวนพี่เมย์เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่มารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังถึงบรรยากาศจริงๆของโรงพยาบาล
เออ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณนะ ใช
ผ่ลลัพธ์ที่ได้รับแล้วก็การบริการของที่นี่เนาะ
ใช่น้องๆน่ารักมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
ตอนก่อนเข้ามาแล้วเป็นเรื่องเป็นราวแบบว่า
วันนี้ให้พรหมอด้วยนะเพราะว่าหมออะ เริ่มต้นเข้าสู่ปีที่สิบหกเนาะอ่า
อืม ขอให้คุณให้คุณหมอลูกหนูปังๆนะคะกริเย่เลยนะคะขอให้รับเงินล้านเงินหมื่นล้านเงินแสนค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอให้เค็งๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โรงพยาบาลนี้แบบว่า เลิศเลิศหรูหรูเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกกำลังใจของคนไข้นะคะ
ค่ะ
ก็จะแบบเป็นกำลังใจให้หมอต่อไปเนาะที่อยากจะแบบ
ใช่
ทำให้คนไข้ทุกทุกท่านได้รับความประทับใจแบบพี่เมย์นี่แหละนะคะ
ใช่
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่มาใช้บริการแล้วอยากมีอะไรแนะนำหมอ ก็สามารถแนะนำได้เพื่อการพัฒนาโรงพยาบาลของเรา
ใช่
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปถึงแม้พี่เมย์จะบอกว่าดีมากที่สุดแล้ว
ใช่
แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากให้หมอปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำได้เลยเนาะอ่าก็
บอกได้นะคะเออ บอกได้นู่นนี่นั่นได้นะคะ
อ่าโอเค
เออโอเค
อ่ะงั้นเราลาจริงๆแล้วเนาะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เมย์ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ